โป๊เกินไปไหมนะ ออมกรณ์นภัสห่วงหลิงหลิง หลังใส่ชุดเซ็กซี่ในงานแฟนมีตที่ฮ่องกง เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่เสิร์ฟความฟินแบบไม่พักจริงๆค่ะสำหรับคู่จิ้นสาวสวย หลิงหลิงคอง และออมกรณ์นภัสที่ควงคู่กันบินลัดฟ้าไปมอบความสุขไกลถึงประเทศฮ่องกง ในงานแฟนมิทติ้งสุดพิเศษ lingorm New Party สองพันยี่สิบหก Fan Meeting in ฮ่องกงซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรัก ความสุขและรอยยิ้ม แฟนคลับแน่นฮอลล์ตั้งแต่ต้นจนจบ ขณะที่หลิงหลิงออมก็จัดเต็มทั้งโชว์ และโมเมนต์สุดแสนจะน่ารัก ตอบแทนความน่ารักของแฟนๆเช่นกัน เรียกได้ว่าแฟนมีตนี้เรียกเสียงกรี๊ดได้ตลอดทั้งงานจริงๆค่ะ ความฟินยิ่งทวีคูณขึ้นค่ะ เมื่อมีคลิปเบื้องหลังในช่วงของการซ้อมการแสดงของทั้งคู่ปล่อยออกมา ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยต้องย้อนดูซ้ำจริงๆค่ะ เพราะว่าความน่ารักของทั้งคู่เนี่ยมันเกินต้านจริงๆ โดยเป็นจังหวะที่ออมกำลังซ้อมอยู่บนเวที แต่เชือกรองเท้าดันหลุด งานนี้หลิงหลิงไม่รอช้า รีบเดินเข้าไปผูกเชือกรองเท้าให้อย่างใส่ใจ และทันทีที่ผูกเสร็จ ด้านออมก็โผล่เข้าไปสวมกอดอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนๆกรี๊ดแตกกันสนั่นโซเชียล และความน่ารักก็ยังไม่หมดอีกค่ะ เพราะว่าล่าสุดก็ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอออกมาอีกหนึ่ง episode ค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก เป็นโมเมนต์ที่หลิงหลิงเนี่ยใส่ชุดที่ดูอาจจะเซ็กซี่กว่าปกตินั่นเอง โดยด้านของน้องออมค่ะก็ได้เอ่ยปากทักว่า เฮ้ย ชุดโป๊อ่ะ ซึ่งด้านหลิงหลิงก็ได้ตอบกลับไปขำๆว่า ไหนบอกว่าชอบคนใส่เซ็กซี่ ด้านออมก็รีบแก้ตัวทันทีเลยค่ะว่า ก็ไม่ได้อะไร ก็แค่ไม่เคยเห็นพี่หลิงใส่ชุดแบบนี้ พร้อมย้ำว่าปกติแล้วไม่เคยเห็นพี่หลิงใส่ชุดแบบนี้เลยอะ ท่ามกลางเสียงแซวจากทีมงาน ทำเอาบรรยากาศเต็มไปด้วยความเขิน ความฟินและรอยยิ้มจริงๆค่ะ โดยหลังจากที่คลิปวิดีโอได้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ แฟนคลับก็ต่างแห่กันเข้ามาคอมเมนต์ คำพูดไม่เท่าไหร่ แต่ดูหน้าด้วย จริง หน้าน้องออมออกชัดมาก ไม่ได้อะไรนะ แต่กรี๊ดไปแล้ว ออมรับไม่ได้นะเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ตอกย้ำความน่ารัก และเคมีที่ลงตัวของทั้งคู่จริงๆค่ะ ไม่ว่าจะอยู่บนเวที หรือหลังเวที ก็ยังเสิร์ฟความฟินความน่ารักให้กับแฟนคลับได้แบบไม่พักค่ะ งานนี้แฟนๆก็ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า แฟนมีตที่ฮ่องกงครั้งนี้ ไม่ได้มีแค่โชว์สุดพิเศษเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยความอบอุ่น จนทำให้รู้สึกเหมือนกับว่า โลกใบนี้มีแค่หลิงออมจริงๆค่ะ เอาเป็นว่าใส่ชุดโป๊ขนาดนี้นะคะพี่หลิง น้องออมห่วงอยู่นะ